อ่าอันนี้เป็นสมุดภาพของแป๊ะหลีนะคะ จะมีใครมาเยี่ยมชมบ้างไปดูข้างในกันเลย อืม เยอะแยะมากมายนะคะ นี่ก็มีดารา นี่ค่ะ เยอะแยะเลยค่ะ จะสังเกตว่าแป๊ะยังแข็งแรงเลยนะคะ นี่ เพิ่งมีดาราก็มาเยี่ยมชมมากมาย รวมถึงคนดัง ทั้งในท้องที่ ก็มาเยี่ยมชมนะคะ
ถ่ายไปดิดารามา แดงอย่างเดียวนะ
นี่ค่ะดารา ซึ่งท่าประจำของแป๊ะหลี ท่านี้ไม่ใช่กดไลค์นะคะ เป็นที่หนึ่งค่ะ เป็นที่หนึ่ง
จ้าพี่คิดเลย
อืม
นั้นมาโยง
นี่ค่ะ
ไป
นี่คือแป๊ะนะคะ
แต่โบราณไป เอานะ
เท
แนะนำก่อนเปล่า
ไปเทมาให้น้องเขาดู
อันนี้นะคะ
นี่กาแฟโบราณชงอย่างนี้นะคะ
อืม
แล้วเราก็เติมนมเติมน้ำตาลตามความชอบใจ
อันนี้คือวิธี สูตรกาแฟนี่ใช้กาแฟเป็นประเภทไหนอะคะ
กาแฟอาราบิก้า
ต้องอาราบิก้า
อย่างดี อันนี้ถ้าเราจะใช้เป็นกาแฟเย็นเราก็เติมนม ถ้าเป็นโอเลี้ยงเราก็เติมน้ำตาล
อืม อย่างที่เขาเรียกว่า
แค่นี้เอง กาแฟก็คือตัวเดียวกัน
อืม โอเค ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ร้านกาแฟแป๊ะหลีแล้วนะคะ ซึ่งเมื่อกี้นี้เราก็ได้รับชมกรรมวิธี เอ่อ การทำกาแฟสูตรเด็ดเคล็ดลับแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะไปลองชิมกันเลยค่ะ
ใส่กันผมไป
ตอนนี้เราก็ได้ชิมกาแฟ สูตรแท้ๆของแป๊ะหลีแล้วนะคะ เพื่อนๆมาลองชิมกันได้เลยนะคะ
ชิมกัน
ไม่เดินเข้ามา
เฮ้ยทำงี้ทำงี้
เราต้องทำท่าประจำของแป๊ะหลีด้วยนะคะ ซึ่งอันนี้ต้องอร่อยอย่างนี้นะคะ
อย่างนี้นะคะ
แล้วรสชาติเป็นไงกดไลค์เลยค่ะ
อ่าอ่า
กดไลค์ อ่ะ อันนี้เมื่อกี้ไปยกล้อมานะคะ สงสัยใช่ไหมว่ายกล้อคืออะไร ก็คือไปเติมนมนั่นเองค่ะ ถ้ากาแฟยกล้อคือกาแฟใส่นม อันนี้จากโอเลี้ยงเมื่อกี้นะคะ
โอเลี้ยงใส่นมกินยกล้อ
แต่นี่คือที่ร้านได้ขายอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
อ๋อก็มีชา ชาเย็น ชาร้อน โกโก้ โกโก้เย็น โกโก้ร้อนมี
มีครบเลย
มีครบ
ค่ะ แล้วค่ะก็สุดท้ายนะคะก็ให้ชมหน่อย
อ๋อ ก็ถ้าใครได้ผ่านไปผ่านมาแวะที่ตลาดร้อยปีคลองสวนก็ลองมาชิมดู กาแฟโบราณแป๊ะหลีนะคะ เปิดทุกวันค่ะ ช่วงเช้าเจ็ดโมงถึงหกโมงเย็นค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ค่ะใครที่ได้ชมวิดีโอนี้นะคะก็อย่าลืมมาชิมกาแฟที่ร้านแป๊ะหลีนี้นะคะค่ะรับรองค่ะว่าอร่อยจริงๆค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
กาแฟโบราณแป๊ะหลีมาตลาดร้อยปีของสวน ต้องมาชิมกาแฟแป๊ะหลี ถ้าไม่ได้มาชิม ก็เหมือนมาไม่ถึงตลาดคงสวน แล้ว กาแฟโบราณคนขายก็โบราณนะครับ ก็ ขายก่อนสงครามโลก ครั้งที่สองนะ สมัยก่อนนี่ กาแฟดำเขาเรียกโอลัวแก้วสามสตางค์ กาแฟดำเย็นเขาเรียกโอเลี้ยงแก้วสี่สตางค์ กาแฟร้อนแก้วห้าสตางค์ ก่อนสงครามโลกครั้งที่สองนะครับ แล้วเปรียบเทียบก๋วยเตี๋ยวชามหนึ่งก็ห้าสตางค์ ชามเล็ก นักเรียนกินก็สามสตางค์ โบราณจริงๆนะ บาทหนึ่งมันร้อยสตางค์อยู่แล้ว แล้ว แป๊ะหลีนี่ ยังมี กาแฟขวด ไปทานที่บ้านได้นะ พอทานเสร็จก็ซื้อกาแฟขวดไป ใส่ตู้เย็น แล้วมีน้ำแข็งก็เทใส่กินได้เลย นะแน่นอนนะครับ กาแฟร้านนี้แน่นอนนะ ไม่ไม่ผิดหวังนะครับคุณกาแฟขวดนี้ห้าอย่างนะครับ ก็มีชาดำเย็น กาแฟนมเย็นโกโก้นมเย็น ชานมเย็น กาแฟ นมเย็นโอเลี้ยงมีห้าอย่างครับ ถ้ามาแล้วต้องติดมือไปทาน ที่บ้านได้นะครับคุณ มาแล้วแน่นอนนะครับ เนี่ยแป๊ะหลีตัวจริงนะ สมัยผมขายนี่ อ่าเริ่มขายนี่ อ่าก่อนสงครามโลกนี่อายุผมขายนี่อายุสิบสี่เริ่มขาย เดี๋ยวนี้ก็แปดสิบแปดแล้วนะครับ แปดสิบแปดปีแล้ว แล้ว ก็เริ่ม ขายมาเจ็ดสิบสี่ปีแล้วครับ กาแฟแท้นะครับ แล้วกาแฟ อาราบิก้า แน่นอนนะครับดังคั่วเอง ถ้ามาแล้วไม่ชิมนะน่าเสียดายนะครับแก้วละสิบบาทยี่สิบบาทก็ ถ้าไม่อร่อยก็นึกว่าหล่นหายไป ดังนะครับเนี่ยแป๊ะหลีตัวจริงออกทีวีก็เยอะเปิดอินเทอร์เน็ตก็เจอนะแต่ หนังสือ ทุกเล่มก็มีแป๊ะหลีทั้งนั้นนะครับคุณ ขอขอบคุณทุกท่าน ที่มาอุดหนุน ขอให้โชคดีอายุยืนยืนไม่เจ็บไม่ไข้ แล้วไม่จนขอให้รวยขอให้รวย